เปิด ชนิดผลักออกสู่ภายนอกเท่านั้น กับต้องติดตั้งอุปกรณ์ชนิดบังคับให้บานประตูปิดได้เองและต้องสามารถ เปิดออกได้โดยสะดวกตลอดเวลา ประตูหรือทางออกสู่บันไดหนีไฟต้อง ไม่มีธรณี หรือขอบกั้น พื้นหน้าบันไดหนีไฟต้องกว้างไม่น้อยกว่า ความกว้างของบันได และอีก ด้านหนึ่งกว้างไม่น้อยกว่า1.50 เมตร 60 เซนนะ บันไดหนีไฟภายในอาคารต้อง80บันไดหนีไฟภายนอกอาคาร60แตกต่างกัน โรงงาน อาคารอีกประเภทหนึ่งที่กล่าวถึงคืออาคารโรงงานครับโรงงานหมายความว่าอาคารหรือส่วนหนึ่งส่วนใด ของอาคารที่ใช้เป็นโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานมีข้อกำหนด ดังนี้ครับ แนวเขตที่ดิน ไม่น้อยกว่า 3 เมตร โรงงานที่มีพื้นที่ประกอบกิจการอาคารทุกชั้นรวมกับ กันตั้งแต่ 200 ตารางเมตรแต่ไม่เกิน 500 ตารางเมตรต้องมีที่ว่าง ห่างจากแนวเขตที่ดิน ใช้ก่อสร้างอาคารนั้นไม่น้อยกว่า 3 เมตร จำนวน 2 ด้าน โดยผนังอาคารทั้งสองด้านนี้ให้ทำเป็นผนังทึบด้วยอิฐหรือคอนกรีตยก เว้นประตูหนีไฟส่วน ด้านที่ เหลือให้มีที่ว่างไม่น้อยกว่า 6 เมตรดูตามรูปนะครับ ตัวนี้ฮะตัวนี้ 6 เมตร นี่ 6 เมตร 3 เมตร แนวเขตที่ดิน ทีนี้เรามาดูโรงงานที่มีพื้นที่ประกอบการของอาคารทุกชั้นรวมกันตั้งแต่ 500 ตารางเมตร แต่ไม่เกิน 1,000 ตารางเมตรต้องมีที่ว่างห่างแนวเขตที่ดิน ที่ใช้ก่อสร้างนั้นไม่น้อยกว่า 6 เมตรดูนะครับ 6 เมตร 6 เมตร โกดัง โรงงานที่มีพื้นที่ใช้ประกอบกิจการของอาคารทุกชั้นรวมกันเกิน 1,000 ตารางเมตรต้องมีที่ว่างในเขตที่ดินที่ก่อสร้างอาคารนั้นไม่น้อยกว่า 10 เมตรทุกด้าน 1,000 คลังสินค้านะครับทีนี้เรามาดูคลังสินค้าคลังสินค้าหมายความว่าอาคารหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของอาคาร ที่ใช้เป็นสำหรับเก็บสินค้าหรือสิ่งของเพื่อประโยชน์ทางการค้าหรืออุตสาหกรรม ในเขตที่ดินไม่น้อยกว่า 3 เมตรก็คือว่าคลังสินค้าที่มีพื้นที่อาคารทุกชั้นรวมกันตั้งแต่ 100 ตารางเมตรแต่ไม่เกิน 500 ตารางเมตรต้องมีที่ว่างห่างจากในเขตที่ดินที่ใช้ก่อสร้างอาคารนั้นไม่น้อยกว่า 6 เมตร 2 ด้าน ส่วนด้านอื่นต้องมีที่ว่างห่างในเขตที่ดิน ไม่น้อยกว่า 3 เมตรดูตามรูปนะครับ 2 ด้านครับ 6 เมตร 6 เมตร ทีนี้เรามาดู คลังสินค้าที่มีพื้นที่อาคารทุกชั้นรวมกัน เกิน 500 ตารางเมตรต้องมีที่ว่างห่างในเขตที่ดิน ที่ใช้ก่อสร้างอาคารนั้นไม่น้อยกว่า 10 เมตร 2 ด้านนะครับ ส่วนด้านอื่นต้องมีที่ว่างห่างจากในเขตที่ดินไม่น้อยกว่า 5 เมตรดูตามรูปนะครับ ถ้าเกิน 500 ตารางเมตรต้องมี 10 เมตร 2 ด้าน ข้อกำหนดกฎกระทรวงฉบับที่ 55 พ.ศ. 2543 นอกจากที่กล่าวมาแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงไว้ด้วยคือเรื่องของความสูงกับระยะร่นหรือ setback ที่กำหนดสำหรับอาคารทั่วไป การกำหนดไว้อย่างไรครับ ความสูงอาคารไม่ว่า จากจุดหนึ่งไปจุดใด ต้องไม่เกิน2เท่าของระยะราบวัดจากจุดนั้นไปตั้งฉากกับแนวเขต ด้านตรงข้าม ของถนนสาธารณะที่ อยู่ใกล้อาคารนั้น ที่สุด ความสูงอาคารที่วัดแนวดิ่งจากระดับถนนหรือระดับพื้นดินที่ก่อสร้างขึ้นไปถึงส่วนของอาคารที่สูงที่สุดสำหรับอาคารทรงจั่วหรือปั้นหยาให้วัดถึงยอดผนังของชั้นสูงสุด อย่างนี้เองครับจึงพบเห็น อาคารร่น แนวขั้นบันได setback ถ้ามีถนนสองสายมาเกี่ยวข้อง มีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ครับ ถนนสาธารณะสายที่กว้าง กว่า ไม่เกิน 60 เมตร อาคาร หลังเดียวกันซึ่งมีถนนสาธารณะสองสายขนาน กับ ขนาบ ขนาดไม่เท่ากันอ๋อสองไส้ขนาดไม่เท่ากัน เท่ากับขนาดอยู่ เมื่อระยะระหว่างถนนสาธารณะสองสายนั้นไม่เกิน60 เมตร ดูตามรูปนะครับ และส่วนกว้างของอาคารตามแนวถนนสาธารณะมีความกว้างไม่เกิน60 เมตร ครับดูตามรูปกว้างไม่เกิน60 เมตรนะครับ ความสูงของอาคารณจุดใดต้อง ไม่เกิน2 เท่าของระยะราบที่ใกล้ที่สุดจากจุดนั้น ไปตั้งฉากกับ เขตถนนสาธารณะด้านตรงข้ามของสายที่กว้างกว่า สายกว้างกว้าง พิจารณาสายที่กว้างกว้าง ปั๊บปั๊บ ต่อซ่อง อย่าเซ็ตแบ็กนะนี่ดู ครับ ทีนี้ อาคารหลังเดียวกันซึ่งมี มุมถนนสาธารณะสองสายขนาด ไม่เท่ากัน สองสายขนาดไม่เท่ากันความสูงของอาคารณจุดใดต้องไม่เกิน2 เท่าของระยะราบใกล้ที่สุดจากจุดนั้นไปตั้งฉากกับแนวเขตถนนสาธารณะ ด้านตรงข้ามของสายที่กว้างกว่าและความยาวของอาคารตามแนวถนนสาธารณะที่แคบกว่าต้องไม่เกิน60 เมตรดูตามรูปนะครับ สำหรับอาคารที่ใช้เป็นห้องแถวหรือตึกแถว ความยาวของอาคารตามแนวถนนสาธารณะที่แคบกว่าต้องไม่เกิน15 เมตร จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องต่างๆที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่55ซึ่งยังอาจไม่ได้กล่าวในรายละเอียดทั้งหมดแต่ หวังว่าท่านผู้อ่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจในกฎกระทรวงฉบับนี้เพิ่มเติมมากขึ้น สวัสดีครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ